กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ก็ดีพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องลุงใหญ่เนาะก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ให้เกียรติติดตามทั้งช่องลุงใหญ่อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ได้มาหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้หาเบิ่งรับชมกันเนาะ มานี่ก็ได้เข้ามาทางสายทางพี่น้องเอ้ยก็เลยเห็น น้องใหม่เพิ่นนั่งขายบักโมอยู่เนาะ เลยเข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็มีเสียงรถรบกวนพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ วันนี้เราก็จะเข้าสัมภาษณ์น้องเพิ่นก่อนพี่น้องไป สบายดี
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 เลย
สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อทางงานผู้สาวขายหมกโม
แม่น
โดย
<laughs> จักผู้สาวแม่ห้างหรือมาใหม่ๆเขาก็บ่ฮู้เนาะ
FC อยากได้นี่เนาะ FC สิบ่อยากบ่ทางหลังนี่นะ
<laughs> ขออนุญาตบาดคำขอถามชื่อถามเสียงอีกแน่ทั้งเทื่อว่า
โดย
FC เฮาเข้ามาเบิ่งนำหลังเนาะ
แม่น
บ่ฮู้บ่ทัน
โอ้คนก็คุ้นๆหน้าว่าซั่นเนาะหาก
โอ้
แม
บ่จัก่
น
ขนาดบ่สีพองมากก็ว่าคุ้นๆหน้า
โด
จำเราบ่ได้
ทางเฮาบ่ได้ขายจักเทื่อบ่
ชื่อหยังเด้เนาะ
สาวใหม่
สาวใหม่
สมัยเนาะ
อืม
สาวใหม่
สาวใหม่คนงามคือเก่า
โดย
ใหม่อายุจักปีเนาะ
20 ปี
ปี
เป็นสาวโสดหรือไม่ฮ้าง
เป็นสาวไม่ห้าง
สาวไม่ฮ้าง
สามห้ามีลูกติดใส่ลูกไปใส่มันนี่
ใช้ลูกไปใช่ล่ะ
เลิกไปแล้วบ่เข้ากล้องดอก เข้ากล้องเขาถ่ายก็บ่ได้เข้ากล้อง
<laughs>
อ๋อ
แล้วให้แล้วหน้าแล้วมาขายผงโม
เพิ่นลงให้เพิ่นลงมาให้ขาย ลงมาให้ขายให้
เสียงรถพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นขายบังโมอยู่แคมทางเนาะ
มาคอยมาขายซอยป้าบ่
อืมขายป้า
นึกว่า นึกว่าบังมูเจ้านะ
บ่
โมอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ยนะ ก็มีเสียงรถเข้ามารบกวนบางที่ก็บ่ได้ยินเนาะ
มีหน่วยเท่าไหร่แน่ขาย
ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่
หน่วย20
ฮะ
หน่วย 30หน่วย20หน่วย
ทราบ
หน่วย 20หน่วย30บังมูไปปลูกตอนไหนซื้อเขามาบ่หรือว่า
30 ซื้อเขามา
อ๋อ
อ๋อไปซื้อต่อมาขายต่อ
เขาเป็นสวนมาแบบ
โอ
ซื้อ้มาขายต่อ
นึกว่าปลูกในไร่ในนานี่นะ
ปลูกแล้วปลูกแล้วหาก็เป็นเบี้ยเราปลูกเอง
เจ้าปลูกบ่
อ๋อ
เราบ่ได้ปลูก
อ๋อ
อยู่ไปใช่
อันนี้บ่สังสวนของป้าจะบ่
เออ
โอ้
เราพาลูกน้อยแล้วเราให้มาขายให้เรา
หรือว่าทั้งเจ้าก็สิมาปลูกนำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
อ๋อ รถยาวเลย เสียงรถก็
อืม
รถมันก็เว้า
รบกวนเนาะริมทาง
อืม เจ้าเข้าบ้านน่ะบ่นอนอยู่
เพราะว่า
เข้าแล้วเข้าบ้านเลย
บ้าน อ๋อ
หาก็บ่ฮอดอาทิตย์หนึ่งนะ หาก็เข้า
เพื่อนเจ้าอยู่บ้านไหนทางนั้นบ่หรือว่าทางนี้
ทางฝั่งพี่เราก็รู้จักอยู่คนนั้น
อ๋อ
คนนั้นรู้จัก
แต่เรายังบ่ได้เห็นเฮือนเพิ่นเนาะ
คนที่ถ่ายเราเคยมาเฮ็ดเรือนข้อยแต่ก่อน
ไผ
แต่เราเป็นผู้บ่าวที่
โอ
อ๋
้
บ่าว
อเพิ่นเคยมายกเฮือนยกหยังให้
เออเคยมาอยู่อือ
อ๋อ
เรารู้จักอยู่ดอก
เดี๋ยวมาบัดหน้าเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวทางเฮือนเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
อันนี้เรามาพ้อทางร้านเพิ่นขายผงโมพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแวะเข้ามา สัมภาษณ์เพิ่นปกติก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
อืมหาก็เมื่อบ่ฮอดอาทิตย์นะ
อ๋อเขานอนเฮือนน่ะ
อืม
โดยเป็นจั่งใดข้าวได้หลายบ่ปีนี้
บ่ได้หลาย4-50นี่แหละ
ที่
อืม
กุ้มอยู่บ่แต่ละปี
ก็บ่ได้คุ้ม
เอ้ อืมน้องไปไสซะน้องนะ
อยู่เรือนสิไป
อ๋อเพิ่นเฝ้าอยู่เฮือน
อืมอยู่เรือน
อืมแล้วไร่แล้วนาบ่ได้ว่าไปหาเงินหาคำแนวใดบัดนี้
บ่ได้ไปอยู่ คันมีงานไปเฮ็ดก็ไป
อ๋อมีงานนำบ้านนำหยังนี่ก็ไปเฮ็ด
อืม ไป
โอ้แต่ว่าตั้งไปหาเงินหาคำอยู่ฝั่งไทยบ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป ยากลูก
โอ้ยากลูก
อ๋ออย่างลูกน้อย
ยากลูกสาวเพิ่น
อืม ถ้าฟังเบิ่งปีหน้าคันได้ไป
ที่นั่นบ่ลูก
อืมเด้ลูกเพิ่น
แต่ว่าในใจก็อยากไปไทยอยู่เนาะ
อืมในใจอยากไปอยู่
อ๋อแต่ว่ารอให้ลูกใหญ่ก่อน
อืมเอาให้ลูกใหญ่ก่อน
อยากปะลูกก็กินฮอดยังกินฮอดลูกอยู่เพราะลูกยังน้อย
อืมลูกยังน้อย
เพราะว่าเพิ่นใหญ่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นสิดูแลตัวเองได้แน่ก็เราก็ค่อยวางใจแหน่เนาะ
เออ
เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วบ่ให้เข้าโรงเรียนแล้ว
เพิ่นโอ๊ยไปส่งเพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้าย้านนายครู
โอ
อ๋อ <laughs> ยังย้านอยู่
ไป้ส่งแล้วเพิ่นย้าน เออ
ต้องไปนั่งเฝ้าเนาะ
ส่วนหลาย ส่วนหลายก็เพิ่นจะอยู่แต่กับแม่เนาะ
จัก อืมจักได้ปีหน้าค่ะบ่รู้
ต้องไปนั่งเฝ้า
โอ้
เพิ่นจั่งอยู่
อืม ออกไปนั่งเฝ้าหั้นแหละ
หรือว่าเจ้า
เออ
ก็ต้องเสียสละหรือว่ามานั่งเฝ้าให้เพิ่นเห็นลึกหมู่ก่อนบ่จั่ง
โอ๊ยนั่งลือก็บ่อยู่
ได้ บ่อยู่บ่
อืมเพิ่นบ่อืม
ติดแม่นะเนาะ ติดแม่
คันใหญ่บ่จักปีหน้านะรู้จักความ
เออเพิ่น
เพราะ
เข้า
ให้
ว่า
โรงเรียน
เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน
เพราะว่าอยู่นำแม่ตลอดเนาะ
อืม
โอ้ก็คือแล้วไร่แล้วนาแล้วก็อยู่ซื่อๆเนาะ
อืมอยู่
บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำไป
อืม
ก็เลี้ยงลูกกันแล้วก็มาช่วยเพิ่นขายหมูใช่เนาะ
เออ
อืมพอได้ซื้อขนมให้ลูกกินนั่นแหละ
อ๋อ
มาแต่เช้าพุ่นบ่
ได้
อืมมาแต่เช้า
ย่างมาน่ะขี่รถ
ย่างมา
มันก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
อืมก็บ่ได้ไกลจากบ้านนะ
ค่ำบ่เลิกนี่
จักหน่อยก็เลิกแล้ว
เก็บข้าวบ่
บ่ปะนี่
อ้าวคือป้านี่
เพิ่นมานอนเฝ้าเด้
โอ้เพิ่นมานอนอยู่นี่บ่
อืมเพิ่นมานอน
นอนบ่ได้บ่หนาวบ่ <laughs> คือสิสั่นหนาวเด้อเดินมานี่
<laughs> ก็มีหม้องขังแหล้วเนาะ
อืมมีห้องขังเด้
เออมานอนเฝ้าเอา
ถือว่าเก็บเข้าเก็บออกแต่ในมือโอ้ยช้าแน่นอน
เออมันก็
มันหลายมันหลายหน่วยยามมันตกแตกก็พอแห้งเด้อ
อืม
เออ
ดูบ่เก็บเข้าเก็บออกนะ
เออ
จัก
คันว่าเฮ็ดสูงๆก็ให้แบบ
อา
ใส่ก้นรถมันเนาะ จอดไว้ด้วย
แม่น
ว่าจะเข้าก็ขี่เข้า
ใส่รถไถเอา เออ ขายดีอยู่บ่
ทาง
อืมขายดีอยู่
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่ค่อยมีหมากโมเนาะ
อืมยังบ่ค่อยมีหลายเลย
อันนี้ไปรับมาทางเหนือหรือว่าทางใต้
ทางซีโน
โอ
อ๋อรับ้มาแต่เซโน
ทางบ้านพีนจั่งซี้นะเขาไปรับเอา
อืมเขาปลูกก่อนเนี่ย
มื้อนี้เขาก็ไปเอาสามรถรวมเบิดน่ะ รถเขาไปเอา
ป้า
ป้าตะ
รถไถหั้นสี่คันแล้วก็รถใหญ่หั้นคันหนึ่ง
โอ้ผู้อยู่ในผู้กองดูพี่น้อง
อืม
เออ
หลาย
เขาสิเลาสิขายยกเด้เขามาเลาไลฟ์สดขายยกเด้
อืม แบบว่าเราซื้อมาบัดนี้แล้วก็ขายยกก็ได้
อืม
แบบว่าเราประมูลเบิ่งหมากมันแหละเนาะเรานับเลย
อืมประมูลเบิ่งมันหลายเด้
อันเพิ่นไปชื่อยกสวนเลยบ่เราจังได๋
อืมไปซื้อยกสวนเลย
ซื้อยกสวนเลย
อ๋อ
ราคาบ่ฮู้ข้อยราคาบ่อันโมโมบ่ฮู้เราถามนำเจ้าของเลาหั้นเด้
อ๋อ
แต่ทางอันน้องนุ่งเจ้ากับสิไปหาเงินหาคำบ่ปีนี้หรือว่าจังได
อยู่เรือนไป
ฮะ
อยู่เรือนอยู่เรือน อยู่เรือนสิไปไส
แล้วคอยไป
บอกก่อนเนาะ
บ่ดังๆแน่ ทางทีม
<laughs>
ก็อยู่เรือนนี่แหละเนาะ
งานเฮาบ่มีไมค์
ยัน FC บ่ได้ยินเนาะ
อืม
แม่น
<laughs> มันก็ ทางมันก็เสียงรถเนาะ
เสียง
อืม
รถมา
รถ
ก็มาเสียงรถนั่นแหละ
เรื่อยๆเสียงรถนะ แม่นพี่น้องเอ้ยก็เป็นเสียงรบกวนทางเฮา
อืม
ก็บ่มีไมค์นำเนาะ
อืม
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <laughs> ก็คือว่าแหละก็คุ้น
เป็นหยัง
บ่เป็นยินเก่งเนาะ
เคยกันดีอยู่เนาะ
อืม
โดย
ก็เพิ่นก็เคยได้สัมภาษณ์ไปหลายช่องแล้วเนาะ
อืม
เฮาก็เข้ามาถามเรื่องราวข่าวๆของน้องเพิ่น
อืม
ทางบ่สกองกับลุงใหญ่ไปสัมภาษณ์จักเทื่อแล้ว
ข้อยไปเทื่อหนึ่ง
เอาถือว่ารู้จักก่อนแล้วซะเนาะ
เดี๋ยว ก็ยังจักก็บ่คักปานใดดอก
จักแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
ก็แม่นแหล้ว
เนี่ยจังว่ามาเห็นเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวก็ยัง
คือว่าคุ้นๆน่ะ
เออ ก็ยังบ่ได้
เจ้าก็บ่คุ้นบ่ซะเจ้าก็เห็นคือกัน
โอ้ยมัดเข้าเนาะมันก็ใส่หน้าปิดหน้าเออ
<laughs> มัดหน้า เอ
โอ้ปีหน้าแล้วบ่จะเห็นแล้วบ่จัก
อ
บ่เห็น
เนาะ
<laughs> บ่จักเนาะ
เออจักว่า
เพราะว่าสิขึ้นไปสิเจ้าเมื่อก่อนน่ะได้
นะ
โอ้ยจะบ่อยากรบกวนเจ้า
เพราะว่าสิขึ้นไปได้อะนะ
อ๋อ
เข้าก่อนเข้าหลาย
เขายังหลาย
ก็บ่เป็นหยังเนาะงานเวียก
เลย บ่เป็นหยัง
เออ
งานเฮ็ดเวี
งานเวียก
เออข่อย
ยกพี่น้องเอ้
แม่น
ย้านนะ
ยก็คือยามนี้เฮาก็
อ้าวข้อยว่าคือเมื่อเลยข้อยว่ากำลังสิขึ้นไป
ยามนี้เราก็มาหามันหยังได้
มันบ่อยากรบกวนเจ้าเห็น
โดย
อืม
เข้ายังหลายก็ย้านว่า มันเข้าแล้วบัด มือใหม่ก่อนว่าเนาะ
จั่งใดมีคนมาโอ้มาลมอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่มีสิมีหยัง มีก็แค่เว้านำกัน2-3บาทแล้วก็ไป
อ๋อ อ๋อ
เอ้าคือไปไวแท้
เนาะแม่นสิอยากคุยเนาะ
เออ
เขาบ่มักเราโลดเขาจั่งไปเนาะ
บ่แม่นทางเจ้าบ่อยากคุยหรือว่าทางเขา
<laughs>
เขาบ่เขาว่าเออส่ำนี้แหละอยากนอนเขาเว้าเขาคุยคนอื่นแล้วว่าเราก็บ่รู้คือกันเนาะ
เอา โดยๆ
เออ
มีเฮ็ดเวลาอยู่บ่
มี
อ่า
ข้อยหาก็ไปแปลงใหม่เด้โทรศัพท์
โอ้ ย
อืม
อ๋อ
โทรศัพท์ไปแปลงใหม่แล้ว
อา
โดยๆ
จักสิลิ้นฮอดไสยังบ่รู้
เพื่อนบ่าวศิลาดมันโทรจีบกลางคืนก็ได้อยู่แล้วว่า ลมอยู่แล้วว่า
<laughs>
เนาะบ่าวศิลาด
โทรจีบกันขึ้นก็ได้แหละเนาะ
<laughs>
ก็ยัง เว้าอยู่เนาะ
อืม
เราก็ มันบ่มีผู้โทรคุยนำเราก็คุยมาเล่นนำลาวแหน่ก็ได้
อืม
โดย <laughs>
เออ <laughs> ฮะ เว้าหยอกกันเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เออ
ก็มาเฮาก็ มาเยี่ยมยามตามข่าวทางน้องเพิ่นก็หาก็เข้ามาแต่ไร่แต่นาเนาะ
อืมหาเข้ามาแต่ไร่แต่นานี่แหละ
ทางครอบครัว
พากันฮุบเข้ามาเลยเบิดบ่
อืมฮุบเข้ามาเลยหมดเลย
อื ม
เจ้า
อันว่าทางเจ้ามาขายหมูนี่ หาก็มามื้อนี้บ่หรือว่า
เออหากะมามื้อนี้
อ๋อ
แล้วมื้ออื่นก็สิมาอีกบ่
มื้อแรก
ยังบ่รู้คันมีเวียกไปก็ไปมีเวียกก็ลงมาช่วยเลา
อ๋อถ้ามีเวียกไปคือแบบไปแบบใดหรือว่าไปหาขุด
ไปหากินไป
หาหน่อไม้
อ๋อไปหากิน
หากิน อืม
ส่วนหลายเจ้าสิไปหากินหยังแหน่
ไปหาอยู่หากิน
ไปหาไปหาสอนอยู่ไผบักหั้นเด้
อ๋อไปสอดหยังซั่นน่ะ
น้ำใหญ่นี่อ้อ
สอดปลาบ่
อืมสอนปลา
สอนปลาสอนกุ้ง
อืมเมื่อวานนี่ก็ไปสอนเมื่อวาน
ได้บ่ได้หลายบ่
เออได้พอกินอยู่
อ๋อหรือว่าได้ขายนะ
ได้พอกิน บ่ได้ขายพอได้กิน
อ๋อ
ไปสอนหาอยู่หากินนะเนาะ
อืม
เออ เขาคือว่าเก็บหอย
เออหอยฉลอกสลี่หั้นแหละ
หลายบักเนาะ
หอยก็เก็บบ่
ไปได้กินอืมพอได้กินอยู่ไป
อืมเก็บหอยมาขาย
อืม
โดย
เอามาถ่ายนี่จะเป็นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะ
โดย
แลงๆพี่น้องเอ้ยกำลังสิกลับ
อืม
กำลังสิ
บ้านเนาะ
หากมืดหัวทางเจ้าสิมา
กลับบ้าน
จักหน่อยก็เมื่อนั่น บ่อยู่โดนจักหน่อยก็เมื่อ
อืม ว่าง่ายๆคือว่าเราสัมภาษณ์จบนี่ก็เป็นเมื่อ
ปกติหั้นข้อยเมื่อแล้วข้อยแบบเอาลงโมช่วยเขาเด้
โอ
ลง้โมใส่รถใหญ่ลง
อ๋อแต่เก่าบ่ได้อยู่ค่ำ
อืมก็เมื่อ
อ๋อแสดงว่าเจ้าไปปิดบังหมูนำเพิ่น
บ่ข้อยนั่งขายนำเลาเลาขายลูกน้อยเด้
แบบเอาหมักหมูลงแต่
อ๋อ
อ๋อ
รถ
แต่
เพิ่นค่า
เพิ่นมา
รถช่วยเขาเขาเอามาแล้วลงช่วยเขาอันเด้เดี๋ยวนี้
อ๋อเพิ่นค่าลูกน้อย โดย
โดย
ลงช่วยเขา
เป็นจั่งใดทางเราเนาะ
อืม
ก็
บ่อยากรบกวนทั้งน้องเพิ่นหลาย
รบกวนเพิ่นประมาณ 10 นาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม
ก็ขอรบกวนทางน้องเพิ่นประมาณ10 นาทีก็คือว่าสิเข้าใจกันแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ได้สัมภาษณ์มาหลายเคสเลยพี่น้องเลยถ้าว่าอยากติดโดย
บ่หลายนาทีมันก็ค่อยค่ำยามแลงเลยเนาะ
ถ้าว่าที่อยากติดต่อทางเพิ่นก็ มีเพจมีไลน์เนาะมีเฟซพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าอยากโอ้อยากลงกับเพิ่นก็ติดต่อมาทางช่องของทางเฮาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากโอ้อยากลมนำนี่เจ้าสิลมนำอยู่บ่
อารมณ์ได้
ลมได้เนาะ
อืม
โอ
ก็ยิน้ดีต้องร่วมกันไปก่อน
อืม
ซั่น
โดย
อ่า
ถ้าว่าไผอยากโอ้อยากลมเพิ่นเนาะหรือว่า
ติดต่อมาเนาะ
ติดต่อมาทางช่องเรา
ตอนนี้มันก็สิ ค่ำเลยพี่น้องก็ญาติเวลาแน่เนาะน้องเพิ่นก็อยากเมื่อเฮือนเมื่อซานและมาพออยู่ทาง
ทางเฮาก็สิเอาเฟซเอาไลน์ไว้นั่นแหละเนาะเผื่อ FC อยากได้ทางเฮาก็สิส่งให้พี่น้องเอ้ย
โดย ติดต่อมาเนาะ สุดท้ายนี่ก็คือสิบ่มีหยังเลยพี่น้องเนาะก็
อืม
ขอบอกขอบใจทางน้องเพิ่นที่ให้ทางเราสัมภาษณ์เนาะ
เออ
สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
กล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
สบาย
ี
เด้อ